แถบนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานี
เลือกว่าใครสามารถ ได้
ยะลานราธิวาสรับมือฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
เพิ่มผู้ตรวจสอบช่อง
ล่าสุดค่ะสถานีในพื้นที่นะคะเขาก็มีการติดตามฟ้าฝนกันตลอดทีนี้บางคนก็ส่งข่าวมาเหมือนกันท่านผู้ชมบอกว่า
เลือกว่าใครสามารถเข้าร่วมแชทสดได้บ้างตั้งค่าหน่วงเวลา
สงขลามีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซ่อนหรือจำกัด
ทำให้น้ำท่วมหลายพื้นที่นะคะแล้วก็มีบางที่ยังตกต่อเนื่องนะคะพี่น้องประชาชนก็ติดตามกันอยู่สวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำยังไงทำยังไง rotation
สัญญาณและการท่านนายกไลฟ์ข่าวยามเช้าส่งกดไลค์กดแชร์นะคะขอหนึ่งหัวใจส่งให้ทุกที่เลยเป็นกำลังใจนะคะ
ขอเตือนผู้
ตั้งแต่พื้นที่ที่มีประสบอุทกภัยตอนนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้หลายๆพื้นที่นะคะที่อาจจะประสบกับภัยต่างๆด้วยค่ะแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการประสบภัยแล้วก็อย่างที่บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะได้ลงพื้นที่หาดใหญ่ไปแล้วเมื่อวานนี้มีการประชุมผู้ว่าราชการนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทุกภาคส่วนเฝ้าระวังตลอด
ไม่ได้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนทันทีด้วยซึ่งเมื่อวานท่านนายก